ดราม่าดิช่องดราม่า
สวัสดีครับวันนี้พามาหว่านข้าว
ตบตบตบ
ขอเพิ่มแล้วบ่
หมดแล้วไม่เติมไม่เติม
เดี๋ยวพาเติมข้าวก่อนนะครับ ก่อนแน่นๆนะน้องนะ
แล้วก็วางไม่ได้เตาเนี่ย รอบเดียวก็แล้วตัวนี้
เอาไปเลยทดสอบเลยครับ
แต่มันก็ก่อน ก็ว่าหลาย
ว่าบักเตียวถือคู่แง่นไหม
พยานนี่บ่พอแล้วแต่คู่น้อยกัน
เออ
ว่าแล้ว
วันแม่งกูว่าแม่นอันนี้อ๋อ
เอาไปเบิ่งมันบ่หนา
แม่เจ้ามาดิบ่บักเตี้ยว
ไปเดินทางต่อ
ไปของห้างเก่าเลยเด้อ
เออ มาครับ โอ้ย
แม่งถือกระซันเสกขั้นหยาบๆอยู่โคตรแม่มึง
เดี๋ยวเซ็ตหน้ากล้องก่อน
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เดี๋ยวประจำการก่อน
ใส่ห้องเก่าใส่ห้องเก่า
ไปห้องเก่า วันนี้ เกษตรกรยุคใหม่ครับต้อง ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ครับ แม่ไม่มาทำลูกทำเองก็ได้ครับ แม่กับพ่อนอนรออยู่บ้านครับ ผมตอบมันสีโดด กลับไปที่เดิมครับตรงรอยเลี้ยวๆนั่นแหละครับ เดี๋ยวจะให้คนขับ ตั้งรถเสร็จแล้วก็ให้ เรียกว่าให้มันลงไปถ่ายเลย ถอยเองถอยเอง เอกเอกเอกเออนี่แหละ เอา เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อถือกล่องอยู่เอาคนขับ ไปเด้อ
เดี๋ยว ด้านหน้าโต๊ะมัน เออนั่น
นี่ช่องนี้ว่ามีนี่
ภาษาเทค
ไปลองกาดว่าพี่แบบ
มาล่องมีดังเลยคลิปนี้ คนทำกันตรึม
พวงมาลัยบ่ตรงแล้วพวงมาลัยบ่ตรงแล้ว
ว่าชัวว่าเป็นยังครับอาศัยสามอย่างเดียว รถไถเดินตามครับ
เอาว่าเรื่องว่ามันจะได้กิจกรรมหน้าไปหน้าคุณจะยังไม่เอาของยูทูบ
เอาละครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ